เคยสงสัยไหมคะทำไมคนที่ทำธุรกิจแบบฉลาดแกมโกงฉวยโอกาสกดราคาถึงดูเหมือนจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนซื่อสัตย์นั่นเพราะพวกเขามองเห็นแต่ผลประโยชน์ระยะสั้นค่ะแต่กำลังจะพลาดสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นในเสรีววานิชาดกเล่าถึงพ่อค้า2คนค่ะเขาไปเจอถาดทองคำแท้ในบ้านของคนจนนะคะแต่พ่อค้าเจ้าเล่ห์เนี่ยคิดแต่จะโกงจะให้ได้กำไรสูงสุดก็เลยหลอกว่าถาดนี้ไร้ค่ากะว่าเดี๋ยวค่อยกลับมากดราคาซื้อแบบถูกๆนี่ก็เป็นการคิดสั้นไป แต่พ่อค้าอีกคนค่ะเขามองการไกลกว่านั้นเขารู้ว่าความไว้วางใจคือกำไรที่ยั่งยืนที่สุดเขาจึงให้ราคาที่ยุติธรรมแล้วก็แลกถาดนั้นมาอย่างซื่อสัตย์พอพ่อค้าคนแรกกลับมาก็พบว่าความโลภระยะสั้นของเขาทำให้เสียโอกาสได้ทองคำไปตลอดกาลค่ะการฉวยโอกาสอาจจะทำให้คุณได้เงินเร็วแต่ความซื่อสัตย์จะทำให้คุณได้ใจคนซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้พระพุทธเจ้าสอนว่าความโลภทำให้คนฉลาดกลายเป็นคนโง่ได้ในพริบตาเพราะมันบดบังผลประโยชน์ระยะยาวที่ยิ่งใหญ่กว่าเสมอ